Hello Welcome ทุกคนวันนี้นะคะโรสจะพาเพื่อนๆนะคะ มานั่งรถเมล์สาย แปด ไปยังเกาะพระจันทร์ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ นี่ระยะทางก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ว่าโชเฟอร์ของเราในวันนี้นะคะ จะพาเราเดินทางไปที่นี่กันโดยที่เราไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลยนะคะ มาใครยังไม่ได้ดูคลิปตรุษจีนนะคะ Year of the Dragonfly เมื่อคลิปที่แล้วนะย้อนกลับไปดูนะ จะได้รู้นะคะว่าเอ่อในคลิปนี้เนี่ยเราใช้ mechanic อะไรในการสร้างระบบขนส่งสาธารณะแบบนี้ขึ้นมานะคะ โอเค หลังจากที่เราเนี่ยกด Grab เรียบร้อยแล้วนะคะ เรือก็มาถึงนะคะเป็นเออสมุนลิงโจรสลัดเงาของชาลีนั่นเองนะ เออในเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นรถเมล์สายแปดนะคะ คนขับของเราก็อาจจะเถื่อนๆนิดนึงเนาะไม่มีใบอนุญาตขับเรือก็แบบนี้นะคะ นี่เราก็เอ่อแล่นเรือไปตามจุด checkpoint เรื่อยๆนะคะ สำหรับ skill การขับเรือนะคะ อันนี้จริงๆมันแล้วแต่แล้วแต่รอบเลยเนาะบางทีโชเฟอร์เราก็ขับเถื่อนนะคะ บางทีก็ขับดีนะ แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีโชคร้ายนะคะ บางรอบนี่คือทุกคนโดนโชเฟอร์พาขับวนอ้อมโลกนะคะ <laughs> วนเป็นวงเวียนใหญ่เลยทุกคน แล้วสำหรับคนที่สงสัยนะคะว่ามันมีจำกัดจุด checkpoint ไหมนะคะสำหรับคนที่แบบเอออยากจะ เอ่อสร้างเส้นทางระบบขนส่งนะคะ ที่มันไกลมากๆนะ จะมีจำกัดจุด checkpoint ไหมจะบอกว่าณตอนนี้เท่าที่รู้นะมันจะไม่มีจำกัดนะคะ แต่ว่าก็ยังมีข้อแม้อยู่ดีนะคะ คือแต่ละจุด checkpoint เนี่ยไม่ควรจะห่างกันเกินหนึ่งหน้าจอนะคะ จริงๆอ่ะอาจจะเหมือนว่ามันวางได้นะ แต่ว่าพอเรียก Grab มาจริงๆนะคะ มันดันไม่นับจุด checkpoint อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ โอเคเราถึงเป้าหมายแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ลิงนะคะ หลังจากนี้พี่แกเนี่ยก็จะวนเอ่อพายกลับไปหาเสาเดิมนะคะ เราก็ชนะเราไปนะคะ ส่วนเราก็เอ่อไปทำอะไรในเกาะเป้าหมายให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตอนจะกลับก็นั่งเรือกลับไปนะคะ กด Grab กลับไปก็เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปลองสร้างในเซิร์ฟตัวเองก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันไม่ได้ stable นะคะ เหมือนสร้างไว้เป็นมีมขำๆซะมากกว่านะ แต่ก็แอบใช้งานได้จริงอยู่นะคะ โอเค วันนี้มาแบบสั้นๆละกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ